โปรเต Playtime by เม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ สนับสนุนโดย Polident Pro Retainer สวัสดีครับ อยู่กับช่วงโปรเต Playtime และวันนี้เตเลือก ฉันเลือกนายพริกขิง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันโปเกมอนส่วนพี่อะโปเต
โอเค อ๋อโอเควันนี้มีอะไรปรึกษาโปรไหมครับ
วันนี้หนูอยากมาฝึก skill การเล่นเกมกับพี่เต เพราะว่าเคยมารายการรถโรงเรียนแล้วโดนลงโทษ
attitude ดีมากที่เลือกมาปรึกษาพี่กฎของการเล่นเกมในโรงเรียนเนี่ยมันต้องจริงจังเพราะว่าเวลามีคนหนึ่งจริงจังแล้วเนี่ยคนที่เหลือเขาก็จะจริงจังตามเหมือนกับสำนวนที่สอนว่า
ส่งซิก
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเอางี้ดีกว่างั้นถ้าพริกขิงเนี่ยอยากเล่นเกมให้เก่งพี่ขิงต้องฝึกการเล่นแล้ววันนี้เราจะเล่นเกมทายสำนวนกันให้พี่กับพี่ขิงผลัดกันทายสำนวนงั้นเดี๋ยวพี่จะเป็นคนใบ้ให้พี่ขิงทายก่อนแล้วกันนักบวชหญิงนะนักบวชหญิง
พี่เตหนูไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่พระไม่ใช่พระเป็นผู้หญิง
ไม่ชี ผักชี ผักชีเลยนะ เอาต่อไปต่อไปอะไรอ่ะ ปลาจับปลาต่อไป ลำไม่ดีลำไม่ดี เข็มได้ งมเข็มได้
งั้นตาพี่เริ่ม ขยิบตาสองตาเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ปากว่าตาขยิบ ช้าง ขี่ช้างจับตั๊กแตน ตำ น้ำพริกอะไรแม่น้ำ ว่ายว่ายวนว่ายว่ายหลัง ปิดทองหลังพระ นี่คือคนโปรเขาเล่นกันพี่ขิงพอเก็ตแล้วใช่ไหมครับ
เก็ตแล้วค่ะ
พอแล้วลูกนะว่าวิธีการชนะมันต้องทำไมมันต้องนิ่งอย่างนี้
โอเคตอนนี้หนูมั่นใจในการเล่นเกมเยอะขึ้นนิดนึงแหละแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่หนูไม่มั่นใจเลยอะแค่ติดรีเทนเนอร์อะหนูล้างน้ำเท่าไหร่นะก็ไม่หายสักทีแล้วพอเอาแปรงใส่ยาสีฟันมาขัดรีเทนเนอร์ก็เป็นรอย
แค่ล้างน้ำเปล่าจะไปพอไรแถมยังใช้ยาสีฟันมาขัดๆอย่างนี้อีกเป็นวิธีที่ผิดอย่างมหันต์เลยในฐานะโปรเตนะบอกเลยว่ามีวิธีที่ง่ายแล้วก็ดีกว่าล้างน้ำเปล่าแถมยังสะอาดใสกิ้งเลยแค่ใช้เม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ที่ช่วยลดแบคทีเรียแล้วช่วยให้รีเทนเนอร์สะอาดใสกิ้งเลยไม่ทำให้รีเทนเนอร์เป็นรอยขีดข่วนจากการขัดแค่ใส่เม็ดฟู่ในน้ำอุ่นแล้วแช่ทิ้งไว้3นาทีจากนั้นล้างด้วยน้ำเท่านี้รีเทนเนอร์ก็สะอาดขึ้นแล้ว
ตอนนี้หนูรู้สึกมั่นใจทั้งการเล่นเกมแล้วก็เรื่องการดูแลรีเทนเนอร์มากขึ้นเลยค่ะขอบคุณโปรพี่เตมากนะคะ
ไม่เป็นไรรูปหัวทิพย์ พี่ขอบคุณพี่ขิงมากนะครับที่มาร่วมเล่นเกมกับพี่ขอให้ดูแลรีเทนเนอร์ให้สะอาดอยู่เสมอดูแลแบบโปรให้โปรดูแลนะครับ